ฉากนี้เป็นอีกฉากหนึ่งที่หลายคนพูดถึงแล้วก็แชร์ไปเยอะมากเลยนะครับ หลายคนบอกสะใจมาก แม่วันทองเนี่ยถีบอกนางลาวทองกลิ้งตกไปเลย เปรี้ยวจริงๆ มาวันแรกนี่ก็จริงๆไปหาเรื่องเขาก่อนน่ะ เออ ร้ายแบบ ดินดูแล้วแบบ สงสารวันทองอ่ะ นี่ก็สมควรสมควรโดนแล้ว โดนจะบ้างพูดไม่หยุดไปเสี่ยมไปปั่นเขานะครับ เดี๋ยวขอเจาะถึงนางลาวทองในโอกาสหน้าแต่คลิปนี้ชวนมาคุยกันนะครับ ถึงสามทองเนี่ยนี่เมียขุนแผนหมดเลยนะครับ พี่สายทองก็ด้วย คุณผู้ชมเห็นความเลิกลักหรือเปล่า เออมีหลายจุดเดี๋ยวบอกให้ว่าจุดไหนบ้างลองไปสังเกตดูนะครับ และสุดท้ายวันทอง จับได้นะ ว่าพี่สายทองเนี่ยก็เมียขุนแผนแล้วจะรู้สึกยังไง อีกคำถามหนึ่งคือใครมาก่อนใครเป็นเมียขุนแผนก่อนกันแน่อ่ะวันนี้ชวนมาคุยกันใต้คลิปนะครับแต่ดินขอไปยืนที่เดิมก่อน สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆกับดิน Pacharapapon นะครับอ่ะจุดสังเกตแรกเลยนะครับเอาฉากนี่แหละตรงบันไดนี่แหละตอนที่แม่ของคุณแม่ของวันทอง บอกว่าเนี่ยผัวเองเนี่ยเขาเป็นขุนนางนะจะมีเมียเดียวได้ยังไงสายตาของพี่สายทองลองกลับไปดู เลิกลักเลยเลิกลักเลย นะแต่ว่าที่ชัดที่สุดคุณผู้ชมครับจะเป็นฉากที่หลังจากที่มีการทะเลาะกันในครัวแล้วขึ้นมาบนเรือนก็ยังมีการโต้เถียงกันอีกตอนนั้นเนี่ย แม่สายทองเนี่ยก็ว่าบ่าวฝั่งนู้นฝั่งของลาวทองว่าแบบนายเองนี่มันตอแหลจริงๆ เลยถูกขุนแผนเขาว่าแบบพูดอะไรเกรงใจกันบ้างนี่มันเมียฉัน พี่สายทองสวนเลยพี่ก็ จุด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 บุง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 พี่ก็หาอยากได้ทำเช่นนั้นไม่บุงบุงบุงดำดิ่งจมน้ำไปเลยแต่สังเกตเห็นสายตาของขุนแผนที่มองพี่สายทองแล้วคือก็จะนิ่งกว่าแต่ก็ดูเหมือนมีอะไรอ่ะแต่พี่สายทองนี่คือชัดมากว่าแบบเลิกลากโป๊ะแตกสตันกันไปแป๊บหนึ่งดีนะที่กลับมาได้ นั่นน่าจะชัดที่สุดแล้วสามคือพี่สายทองเนี่ยดูเหมือนรู้ใจขุนแผนไปหมดอย่างเช่นตอนที่มีการทำผ้าขาวม้านะครับนางวันทองจะทำผ้าขาวม้าให้รับที่จะกลับมาจากศึกนะครับถามความเห็น พี่สายทองบอกติดดำไว้หน่อยก็ดี นะครับขุนแผนใช้จะได้ไม่ต้องแบบ กลัวเลอะนะติดดำไว้หน่อยเออจริงด้วย คือดูแบบรู้ใจไปหมดคือไม่ใช่แค่คำพูดนะดูจากสายตาเวลาเขาพูดอะดูเขาแบบลื่นไหลดูมันออกมาจากใจแบบลึกๆเลยอะมันมากกว่ามัน คือเนี่ยมัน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 มากเกินไป มันมากเกินไปกับคำว่าคนที่ เป็นบ่าวนะเป็นบ่าวเขาเป็นบ่าวเป็นพี่เลี้ยงวันทอง มันมากเกินจริง แล้วก็สี่ตอนที่ไอ้ช้างเนี่ยมาหลอกว่าขุนแผนตายแล้วนะครับวันทองนี่คือ ไม่เชื่อแต่น้ำตามันก็ไหลออกมาแต่คนที่ดูดูแบบ คือวันทองมีเรื่องต้นโพเลยใช่ป่ะแต่พี่สายทองอ่ะเขาน้ำตาแบบ ฉันก็ไม่เชื่อ ตอนแรกไม่รู้เรื่องต้นโพด้วยมั้งแล้วแบบไหลออกมา เต็มเบ้าเลยอะ ตอนที่ไปที่ต้นโพก็น้ำตาไหลออกมาเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเนี่ยมันเป็นจุดสังเกตจริงๆมีมากกว่านี้หลายๆฉากเพราะว่าพี่สายทองเนี่ยก็อยู่กับวันทองมาตั้งแต่เด็กเลยโตกว่าแต่อยู่ด้วยกันมาสนิทรู้ทุกเรื่องจริงๆนิสัยแอบคล้ายกัน รู้หมดพี่สายทอง support แต่ว่าพี่สายทองเนี่ยเป็นบ่าวเป็นทาสคนหนึ่งที่มาอยู่ในเรือนแต่สังเกตเห็นไหมว่ามีความพิเศษคือการแต่งกายดูไม่เหมือนบ่าวเลย ดูเหมือนพี่น้องกันจริงๆแล้ววันทองก็เรียกพี่สายทองว่าพี่สายทองเหมือนเป็นพี่สาวคนหนึ่งอ่ะ เข้าอกเข้าใจ support ทุกอย่างเห็นทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เอออ่ะแต่ว่าเวลานั่งเวลาดูแลอะไรก็จะพอมองออกว่าเนี่ยคือนี่คือบ่าวคนหนึ่งเหมือนกันนะครับนี่คือพี่สายทอง พี่สายทองที่ โคตรสนิทเลยคุณผู้ชม ทีนี้ถามว่าไปเป็นเมียตอนไหนอ่ะ ไปเป็นเมียตอนไหนคือถ้าเราดูในเวอร์ชันทีวีที่ดูกันมาสองตอนเนี่ยวันทองเนี่ยก็จะเห็นว่าขุนแผนนะครับอ่ะก็ชอบกับวันทองมีการจูจีดูดีกันนะสุดท้ายมาสู่การแต่งงานเราก็ได้กัน นะครับตามมาด้วยลาวทองที่ได้กันกลับมานะกก็ได้มาเป็นเหมือนเป็นเครื่องบรรณาการกลับมาจากการรบก็พามาด้วยเราก็จะเห็นว่าเป็นสองใช่ไหมทีนี้มันมีความเลิกลักที่เราจับได้ก็คือสายทอง เป็นคนที่สามแต่ใช่คนที่สามจริงหรือเปล่าคือถ้าเกิดได้กันก่อนเนี่ยก็แปลว่าได้กันก่อนที่จะไปออกศึก ก็แปลว่านางลาวทองไม่ใช่นางที่สองเป็นนางที่สามทีนี้ถามอีกว่าได้ก่อนวันทองหรือเปล่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงมากเลยครับเพราะถ้าไม่ใช่เวอร์ชันทีวีนะครับคุณผู้ชมพี่สายทองเนี่ยได้กับขุนแผนก่อนนะ ได้กันมาตั้งแต่ตอนที่ขุนแผนอ่ะชื่อต้องเรียกว่าพลายแก้วนะก็บวชเป็นเณร ก็ชอบ ชอบนางพิมพิลาไลยหรือวันทองเนี่ยชอบแล้วเขาอยู่ด้วยกันน่ะพี่สายทองกับพิมพิลาไลยอ่ะวันทองอ่ะ ก็จะให้พี่สายทองเนี่ยไปเป็นเหมือนแม่สื่อแต่แม่แม่สื่อไม่อยากทำอ่ะนี่คือเณรนะมันผิดหรือเปล่า เณรแก้วก็เลยเสนอว่าเนี่ยถ้าเกิดสำเร็จนะถ้าได้นะก็จะ แบ่งความเป็นสามีให้กับพี่สายทองด้วยพี่สายทองโอเคครับ แล้วก็ไปได้กันไปได้กันก่อนไปได้กันที่กุฏิ นะครับส่วนนางพิมพิลาไลยเนี่ยมาได้ทีหลังนะมาได้คือตอนที่ว่าอ่ะจะไปสู่ขอแต่ยังไม่ทันยังไม่ทันแต่งงานกันเลยก็คือได้กันก่อนแอบได้กันก่อนแล้วก็มาได้กับ พี่สายทองอีกสุดท้ายคุณผู้ชมก็ถูกจับได้จับได้ก็ทะเลาะกันเออคุณผู้ชมลองนึกภาพว่า นี่คือคนที่เราเหมือนแบบนับถือว่าเป็นพี่คนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็ก แล้วแบบอ้าวก็ได้กับแฟนเราด้วยเหรออย่างเงี้ยเหรอ แล้วสมัยนู้นกับสมัยนี้ก็ไม่เหมือนกันด้วย ก็ได้กันถูกจับได้ทีนี้อันนี้คือไม่ใช่เวอร์ชันละครถ้าเป็นเวอร์ชันละครก็ตามที่เราได้เห็นยังไม่ได้มีการกล่าวถึงในส่วนนั้นแต่ดินเชื่อว่าน่าจะมีการกล่าวถึงเพราะว่าอย่างภาพตัวอย่างเนี่ยอันนี้เป็นภาพนิ่งที่มีการเผยแพร่ช่วงโปรโมทก่อนที่ละครมาก็มีการบอกว่าเนี่ยพี่รักแม่พิมพ์ แล้วก็พ่อแก้วมากกว่าสิ่งใดอ่าเป็นแบบร้องไห้คือรู้สึกว่าสุดท้ายแล้ววันทองก็น่าจะรู้แหละ มันน่าจะมีจุดที่ ที่หลุดออกมาหรือเปล่าน่าจะมีนะดินว่า น่าจะมีจุดที่เขาแบบจับได้เชื่อว่าสุดท้ายวันทองจะจับได้ก็ต้องติดตามคือถ้าไม่ใช่เวอร์ชันละครไม่ใช่เวอร์ชันที่เราดูอยู่เนี่ย ก็ไม่ได้มีการกล่าวถึงเลยมารู้อีกทีคือตอนที่แม่วันทองถูกประหารตายแล้วก็พี่สายทองก็มางานศพ แต่ถ้าดูในเวอร์ชั่นละครนะครับก็จะเห็นว่าในวันที่มีการว่าความนะพี่สายทองก็ยังอยู่ก็มาด้วย แล้วก็ ไม่ได้มีท่าทีของความเหินห่างหรืออะไร นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกปริศนาที่เราต้องติดตามแต่มันชัดว่าเขาคือเมียคนหนึ่ง เขาคือเมียคนหนึ่งและมีความเป็นไปได้สูงว่า จะ เมียคนแรกด้วย นะครับแต่ไม่รู้ว่าในเวอร์ชันละครเนี่ยจะเล่ายังไงและจะถูกจับได้ยังไงหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยอาจจะไม่ได้ถูกกล่าวถึงเลยก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามองดูเนี่ย พี่สายทองก็เหมือนเป็นเมียแบบลับๆลับๆแบบลับๆเลยอ่ะ อืม อาติดตามไปด้วยกันนี่คือสามทองและโอกาสหน้านะครับอาจจะพูดถึงนางลาวทองแล้วก็แง่มุมต่างๆนี่คือช่วงละครพื้นบ้านละครจากจักรวงศ์กับดิน Pacharapapon ที่ YouTube ช่อง Pacharapapon มีมานานแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าปกติเนี่ยดินจะพูดถึงจักรวาลสามเสียนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการข้าม มาที่ช่องวันด้วยนะครับคุณผู้ชมอยากแสดงความคิดเห็นอยากพูดถึงยังไงก็ชวนมาติดตามกันมีคลิปเกือบทุกวันเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบละครพื้นบ้านละครจักรจักรวงศ์แล้วก็เรื่องวันทองนี้ด้วยนะครับชวนกดติดตามที่ช่องนี้ได้เลยเรามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนี่เป็นพื้นที่ของทุกคนนะครับเดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณที่มาดูมาคุยกัน สวัสดีครับ